สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลามหรือลามลั่นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งลามเนี่ยล่าสุดแข่งมารายการเป็น
ชิงแชมป์โลก
อ่า
ชิงแชมป์โลก
ลามเป็นแชมป์โลกนะครับ แชมป์โลกรุ่นอะไรเอ่ย
รุ่น athletic physique ครับ
athletic นี่คือ body classic ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่า
รุ่นความสูงเท่าไหร่
รุ่นความสูง180
ถ้าใครตาม ลามมานะครับ คือเราจะเห็นได้ว่าลามเนี่ยเป็นคนที่กล้ามเนื้อสมส่วนมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเอาเทคนิค จากลามเนี่ยมาให้คุณผู้ชมดูว่าลามเขาซ้อมยังไง คร่าวๆผมถามกันเลยว่าลามเนี่ยเล่นเวทมากี่ปีแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้
ก็ เล่นเวทมากี่ปี คือถ้านับว่าประมาณว่ายกลูกเนาะ
อืม
ยกแบบเป็นพวกดัมเบลหรืออะไรอย่างนี้อ้าวถ้าไม่นับว่าเป็นกีฬาเพราะกีฬาเริ่มเล่นแต่เด็กอยู่แล้วไม่นับเอาเป็นแบบยกเป็นดัมเบลเดียวถ้าเป็นดัมเบลก็ม
อืมอืม
หนึ่งมสองมหนึ่งมสอง
<laughs> มหนึ่งมสองตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้อายุ27
27โห10กว่าปีนะ
ใช่ใช่มหนึ่งมสอง
แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นนักกีฬาแบบรู้เรื่องอะไรทุกอย่างแข่งขันเนี่ยกี่ปี
แข่งขันเหรอละรามอะตอนแรกอะรามแข่งมาตั้งแต่ตอนมหาลัย
อืม
รามแข่งมหาลัยเสร็จแล้วรามก็หยุดแข่ง
อืม
ไปปีหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ปีหนึ่งดิ2 ปีเกือบสองปี
อืมอ่า
แล้วรามก็กลับมาซ้อมแบบ จริงจังอีกรอบหนึ่งเกือบปี
แล้วที่หยุดแข่งไว้นี่คือไม่ได้ยกเลยใช่ไหมหรือเล่นอยู่บ้าง
ที่หยุดแข่งเหรอก็ไม่ จะบอกว่าไม่ได้ยกมันก็คือไม่ได้ยกเลยแต่ว่ารามจะออกกำลังกายคือปั่นจักรยาน
อ่าอ่า อ่า
ส่วนใหญ่จะปั่นจักรยาน
เอาแล้วที่รามบอกว่าเล่นกีฬาเมื่อเด็กก่อนนะเป็นนักกีฬาอะไรมาก่อน
โอ้โหก็หลายกีฬาพี่ลองเกือบทุกกีฬา
อืม
แต่รู้สึกไม่ค่อยรุ่ง
อ๋อไม่ค่อยรุ่ง
อันนี้ตรง มันคือลำแบบมีความรู้สึกว่าแบบพอเราไปทางไหนไม่สุด
ไม่สุดอ่ะ
แล้วก็ หาลู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าจับฉ่ายแม่งก็ไม่ค่อย work
ใช่แบบสมมติตอนแรกเราเล่นบาสเราเล่นบอลเล่เราเล่นรักบี้ผมถ้าไปดูในรูปนะมันจะมีหมดเลยของรามแบบรูปแชมป์บอลเล่แชมป์รักบี้แชมป์โอ้โหแต่แบบ
อ่า อ่า
รู้สึกว่ามันไม่สุดเลยมันแบบ
มันอยู่แค่นั้น
มันแบบเหมือนแบบเอ้ยจะไปเป็นทีมชาติหรือจะไปแข่งมันก็เหมือน่เรามีศักยภาพด้านนั้นไม่พอ
อ่าอ่า อา อ่าอ่าแล้วทีนี้พอมาวนเรื่องซ้อมแล้ว รามให้ความสำคัญยังไงกับการซ้อมที่ทำให้ร่างกายมันสมส่วนและเท่ากันหมดอย่างเงี้ย
อ๋อสมสุก็โหมันก็ต้องสำคัญมากครับแบบ
อืมอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมติว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะเข้ายิมไปหมายถึงว่าเอามุมคนแข่งขันนะ
ครับอ่า
อ่ะสมมติทุกคนชอบเล่นอก ก็จะเล่นอกทั้งๆที่แบบบางคนอกบนด้อยก็จะเล่นอยู่นั่นน่ะอกกลางอกบนก็เล่นแค่ท่าเดียวอกกลางเล่นแม่งเลยสามท่าอย่างเงี้ยรามให้ความสำคัญอย่างนั้นยังไง
อ่าฮะ ใช่ อ่าอ่า อ่าครับ คือ รามถ้าเอาตรงๆคือรามก็ดูตัวเองของรามเป็นหลักแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องปรับอะไร
อืม
รามจะพยายาม
ตอนดูนี่คือดูยังไง
ก็
ถ่ายรูปหรือว่าให้คนอื่นดูหรือไง
ให้คนอื่นช่วยดูด้วยแล้วก็เราช่วยดูรามข้อแรกเลยถ้าอยากจะให้มันขึ้นไปเรื่อยๆต้องหาคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ดีตรงไหน
อืมอืมอืม โค้ช โค้ชสำคัญอ่า
ไม่ดีตรงไหนแบบบางทีเรามีคนอื่นชมว่าดีดีดีแต่บางทีมันจะมีบางจุดที่แบบ ต้องหาคนมามอง แล้วแบบคิดเหมือนเราสักนิด
อ่าอ่า
ว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม
แบบช่วยหนุนบางทีเราได้ยินแต่เสียงว่าดีอะเนาะ
อ่า
แบบตอนนี้รามก็มีจุดที่ต้องแก้
ครับ
มีหลายจุดที่ต้องแก้คือแบบต้องเพิ่มความหนาแต่ว่าบางส่วนต้อง
ลดมันลง
ไม่ บางส่วนต้องไม่คือ
มีไหม
บางส่วนต้องไม่โตมากอย่างเช่นแบบแขนขา
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ต้องไปแบบให้กล้ามเนื้อมันไปออกที่หัวไหล่อก
อืม
หลังอะไรอย่างนี้อย่างเดียว
อืม
แบบหลักๆก็ไปให้ลงที่หลังกับไหล่
อ่า
อืม
แล้วกรณีที่แบบว่ารามบอกว่าสมมติยกผมยกตัวอย่างนะรามบอกว่าสมมติว่าไหล่ด้อย
อ่าฮะ
รามซ้อมยังไงในมัดด้อยของรามแล้วมัดเด่นรามซ้อมยังไง
อ๋อเอาถ้าเป็น คือ ถ้าเอาเป็นด้อยก่อนดีกว่าสมมติถ้ารามรู้ว่าแมตช์ที่แล้วรามด้อยอะไร
อ่า อืม
สมมติแมตช์ที่แล้วรามมีปัญหาเรื่องขาเรื่องหลังรามก็
อืม อืม
ทีนี้รามก็จะคิดแล้วจะทำยังไงให้ซ้อมในสองสามอย่างเนี้ยได้มากที่สุดแล้วแบบ
อืม
เอามากคำว่ามากที่สุดของรามคือบางคนอาจจะบอกว่าท่านู้นท่านี้แต่ของรามคือสมมติรามเล่นขาช่วงแข่งคือรามเล่นเห็นถ้าที่มาสเตอร์แฟกคนก็จะเห็นว่าเครื่องมันเยอะมาก
อ่าอ่า
รามเล่นเกือบทุกท่า
เออเออเออ
เออ <laughs> รามเล่นเกือบทุกท่าก็คือมันก็ไม่ได้เชิงว่าไปเรื่อยแต่รามคือสมมติเล่นขาสัปดาห์นี้10ท่าก็จะเป็น10ท่าที่แบบ10ท่า12ท่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น10ท่าที่จะไม่ค่อยซ้ำกับอาทิตย์ที่แล้วด้วยแล้วมีบางท่าที่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ทุกท่าอ๋อไปเรื่อย อ๋อ อ๋อแล้วสมมติว่าเล่น12ท่าอย่างเงี้ยท่าหนึ่งเล่นกี่เซต
ก็คือ 4เซต5เซต
อ๋อคืออยู่ยาวๆเลย
อยู่ยาวเลย
คือยาวเราจะไม่คนเป็นคนที่แบบว่าซ้อมชั่วโมงเดียวเสร็จ
ไม่
ก็คือยาว
มันแบบถ้าแบบเนี้ยแบบมาเล่นกับพี่อย่างเงี้ยไม่ได้ช่วงแข่งอะไรอย่างงี้แบบ
ๆเออ
เล่นกับเพื่อนประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อืมอืมอืม
แต่รามจะไม่ค่อย ถ้าแข่งแบบราม พยายามหา buddy ตลอดเพราะว่าบางทีการมี
อืม
buddy คือ มันทำให้ราม ไปไวขึ้นอ่ะถึงรามเป็นนักกีฬาแล้วรามจะหาเพื่อนที่แบบอย่างน้อยพอเข้าคู่กันได้แล้วบาง
อืมอืม อ่า
แบบเพื่อนรามอีกคนหนึ่งที่ซ้อมด้วยกันแต่มันตามจริงมันมาเย็นไง
อ่าคือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาแต่
มาเย็น เขาเป็นวิศวะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหแล้วคือเนี่ยรามจะบอกเลยเขาเป็นวิศวะเป็นหนุ่มออฟฟิศ
อ่า อ่า
แต่เล่นเท่าราม
อ่า
เห็นปะ
อ่า
คือมันไม่ได้ว่าต้องเป็นทีมชาติหรือเป็นนักกีฬาคือคนธรรมดามันก็แรงเยอะ
อืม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 
แบบ ก็เขาก็เป็นหนุ่มวิศวะกินข้าววันละ3มื้อเองแต่ไก่วันละโล
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แปลว่าเขาก็ต้องพยายามยัดให้ได้
อ่าอ่า
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมแต่บางคนบอกว่าเอ้ยผมไม่มีเวลา ไอ้นี่มันก็ทำงานออฟฟิศเหมือนกันทำตอนเช้าตู่เลิก
อ่าอันนั้นมัน อ่า
เย็นเนี่ยมาเล่นเวทกะลำชั่วโมงหนึ่งตอนเย็น
อ่า อ่าแล้วเรื่องเรื่องอย่างเวลาอย่างเรื่องกินอย่างเงี้ยยาลามีการแบ่งยังไงเรื่องกิน
เรื่องกินเหรอ รามก็ เอาถ้าเกิดไม่ได้ช่วงแข่ง
อ่า
ถ้าไม่ได้ช่วงแข่งแบบ off season หรืออะไรอย่างเงี้ยรามก็คืออย่างน้อยเนื้อสัตว์ต้องได้อย่างน้อยโลนึง
อ่าเนื้อสัตว์ทุกอย่างรวมกันอะไรก็ได้
อ่า อืมโลนึงแต่ข้าวรามกินแค่ประมาณ5 ขีด
อืมเพราะเนี่ยเห็นไหม
อ่า
พอเรามาสัมภาษณ์ คนหลายๆแบบเห็นป่ะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูทำไมรามถึงกินข้าวแค่5
เออ
ขีด
กินข้าวแค่5 ขีดเพราะว่ารามชอบกินอย่างอื่น
เออ
รามชอบกินผลไม้รามชอบกินบางทีไปกินขนมปัง
อ๋อเห็นไหมครับคุณผู้ชมฟังดีๆนะที่เรากินข้าว5
อ่า
ขีดเพราะว่าเขามีอย่างอื่น
อ่า
ง่ายๆคือกระจายแคลถูกไหมแต่อย่างผมอย่างเงี้ยผมไม่ทานอย่างอื่นผมก็จะกินข้าวเยอะเลยแล้วก็เพราะผมรู้สึกว่าข้าวมันมีแรง
ใช่ใช่ใช่อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าว่าตอนเมื่อกี้โคตรเยอะเลย
ใช่ใช่แล้วก็เนื้อสัตว์ผมจะไม่ค่อยอินกับมันมากเท่าไหร่ผมกินประมาณ 800แต่ผมชอบกินข้าวเพราะว่าแต่ส่วนตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรผมเป็นคนที่แบบว่า
อ่า อ่า อืม
ไม่ได้ไวต่อแป้งอ่ะคือแบบไม่
อ่า
ได้บวมง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะเออเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีสูตรด้วยกันแต่ทีเนี้ยกว่ารามที่เขาจะมารู้ว่าเขากินอย่างนี้ได้อะมันก็ต้องทดลองด้วยตัวเองมาถูกไหม
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่แบบว่าถามผมเข้ามาเนี่ยว่าเฮ้ย พี่คนนี้ทำไมเขา diet เขากินอย่างนี้ทำไมอีกคนนึงกินแบบนี้มันเอามาเทียบกันไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเอาที่แบบว่าเราสามารถซ้อมได้เราไม่โหยแล้วก็กล้ามเนื้อเราพัฒนาได้ดีเออสำหรับผมมันอย่างนี้นะแล้วทีนี้พอมามุมนี้มั่งเปลี่ยน
อืม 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 ใช่
จากเรื่องกินเรื่องซ้อมเรารู้แล้วว่ารามเขาเล่นยังไงบ้าง รามใช้เวลากี่ปีกว่าที่รามจะประสบความสำเร็จเนี่ยผมบอกเลยนะว่ารามอ่ะ ผมมีปีหนึ่งนะที่ผมแข่งแล้วผมเห็นเขาอ่ะเขาตกรอบนะแบบไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะมิสเตอร์ไทยแลนด์ได้ที่สามหรือที่ห้าเออ
สามได้ที่สาม
เออตอนนั้นอ่ะแบบมี fail ไหมตอนนั้น fail ไหม
ก็ fail
เอางี้ มันเดินถือถ้วยแล้วหัวตกออกไปออกจากห้างอ่ะ <laughs> ผมจำได้เลยเออแล้วตอนนั้น มีพอ fail แล้วเนี่ยทั้งที่แบบรามเป็นคนแบบ รามเป็นผมใช้คำว่าเป็นเด็กบ้ามันตามฝันมันทำอะไรมันสุดใช่ไหม
อ่า อ่า
จัดการยังไงอะพอเวลาเราหวังแล้วเราไม่ได้ทำไง
ไม่ได้ ตอนนั้น
อืม
ก็หน่อยหน่อยแต่ว่าแบบคือรามเป็นคนที่แบบว่ามันก็รามก็นั่นแหละคือหาทางแก้อะมันมีตรงไหนที่แบบกูไม่ดีคือบางคนพอเราได้ตำแหน่งที่ไม่ดี
อืม
แบบ ก็ไปโทษว่า
กรรมการ
นู่นนี่นั่น
อ่า
นู่นนี่นั่น
อ่า
นู่นนี่นั่น
อ่า
มองกลับมามอง
แต่แม่งไม่เคยมองตัวเองเลย
รามมองเลยรามมองแบบละเอียดเลยไอ้นี่กูยังไม่ใหญ่ไอ้นั่นกูยังไม่ดี
อืม
รามแบบอะไรที่ไม่ดีไม่ดีแล้วก็คือแบบใส่ว่าตัวเองนะต้องมีตรงนั้นแย่ตรงนี้แย่
คือรามเป็นคนที่แบบว่าเวลาผิดหวังนี่รามไม่จมกับมัน
แล้วแก้อย่างเดียว ก็
ให้เวลาจมกับมันแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงขอแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งอ๋อ
<laughs> จะไม่จมมันก็ไม่ใช่อ่ะมัน
เออเออเออแล้วกลับมาพอเราตั้งใจอะไรขึ้น
ต้องนอยบ้างนะ เออแบบ แต่รามก็แบบก็ตั้งใจเหมือนก็ต้องพยายามจน
แล้วหลังจากปีนั้นอ่ะอีกกี่ปี ก็อีกปีนึงก็ไปทีมชาติเลยปะ
อีกอีกปีหนึ่งติดทีมชาติ
แล้วไปแข่งก็ยัง
ใช่ก็ยัง
ได้ที่อะไรตอนนั้นไปแข่งทีมชาติที่อะไร
อ่า ตอนนั้นแข่งทีมได้ที่ห้า
อ่า fail ไหมตอนได้ที่ห้า
ฮะ ไม่เฟล
เพราะว่ามันเพิ่งไปทีมชาติครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเวลา
หรือว่า อ๋อไม่ได้ไปเต็ม
ไม่ได้ไปเต็มเลยแบบรู้อยู่แล้วแบบตอนนั้นบาง คือก็พยายามเต็มที่ถามว่าเต็มที่ไหมเต็มที่แต่แบบ มันไม่ทันจริงๆแต่เราก็ทำอย่างน้อยเอ้ยเราต้องได้อันดับกลับบ้านก็
อ๋อ อืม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 
ทำเต็มที่เอ้ยได้ที่ห้าก็ยังดี
อ๋อก็ถือว่าโอเคแล้วอ่าแล้วพอมาปีล่าสุดใช่ไหมพอไปเต็มปุ๊บ
ก็เลยแบบไม่ fail ก็ไม่ติดทีมชาติก่อนติดทีมชาติปุ๊บ
อืมอืม
แล้วก็มีแข่งไปแข่งมิสเตอร์อีกรอบนึงเหมือนกันมิสเตอร์ก็ได้ที่สามซ้ำอีกทีนึง
อืมอืม อ่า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 
อ่า แต่ก็สรุปว่าได้ที่สามมาสองรอบ
อืมอืม
เสร็จแล้วทีเนี้ย ไอปีที่สองที่ได้ที่สามอะ คนก็ถามว่านอยไหมอีกได้ไหม
อ่าอ่า เฮ้ยนี่เราเหมือนกันเลยเนี่ยเทพที่สามไอสัตว์
<laughs> มัน <laughs> เสร็จแล้ว
ที่สามอ่า
ก็ถ้าได้ที่สามอีกรอบนึงก็ ตอนนั้นอ่ะรู้ว่าถามว่า fail ไหมมันไม่ fail
อืม
มันไม่ fail เหมือนรอบแรกเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เพราะว่าลำแข่งมาห้าแมตช์
อ๋อ
ลำกดมาห้าแมตช์และแชมป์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 อะไรไอตอนที่ถึงที่ต้องแชมป์อ่ะเข้าใจป่ะถึงเวลาแบบ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่มันเหมือนกูเลยกดมาสี่อันได้ที่หนึ่งหมดเลยพออันนี้ได้ที่สาม
<laughs> เออเออนั่นแหละ ลำมีกีฬามหาลัยอีกอันหนึ่งเออ
เออแล้ว
แล้วคือมันแบบมันร่างมันไม่ไหวแล้วเว้ยแบบ
อ่าอ่า
แต่ว่าก็รู้ว่าแม่งไม่ไหวแม่งไม่ไหวอะคือแต่ว่าก็
อ่า
cardio สามรอบน้ำหนักไม่ลง
อืมอืมอืมเพราะร่างกายมันสภาวะมันเครียดแล้วใช่ไหมอ่า
เออทั้ง อ่ามัน ลันสู้เกินไปแล้วอ่ะเออมันเกือบครึ่งปีอะเนาะ
อืม อืมอืม
ใช่ก็พอ ก็เอ้ยได้ที่สามก็ไม่เป็นไร
อ่าก็นี่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะให้รามเขานำเล่นขาแล้วกันเพราะว่ารามเขาเป็นคนที่อ่ะผมบอกเลยขาผมอ่ะเป็นทรงที่ใหญ่แต่ detail เหี้ยมากเลย detail ก็คือความลึกความอะไรเงี้ยแต่รามอ่ะขาเขาเป็นคนที่ขาแบบสมส่วนมากและ
อ่า
detail เขาดีมากเดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูว่าการซ้อมแบบรามเนี่ยแล้วมี detail เนี่ยมันซ้อมแบบไหนเขาจะเล่นหนักหรือเปล่าเขาจะเล่น high rep หรือเปล่าหรือยังไงผมก็ยังไม่รู้
อืม แต่ว่าช่วงนี้
อืม
มันยังไม่ค่อยได้หนักอะพี่มันแบบเหมือนเราเพิ่งกลับมาเนาะหลังจากโควิดอะ
อืม อืมอืม
มันเหมือนยังไม่เต็มแต่แบบ
อ่า
แต่เราก็พยายามจะแบบให้ทำฟอร์มเดิมอ่ะ
อืมอืม
รามเป็นพวกแบบไม่รู้อ่ะรามตอนนี้เอาถ้าพูดตรงๆเลยนะเวลาเนี้ยรามทำงานกับเล่น weight แล้วสมองรามคิดอยู่แค่ weight กับสาวๆแค่นี้เออแค่เนี้ยแค่สองอย่าง
อืมอืม อ่า
weight กับสาว weight กับสาว
อ่า เวกับเสาหรือเวกับสาว
สาวๆแค่เนี้ยแหละชีวิต
สาว อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารามที่เขาเป็นแชมป์โลกเนี่ยโดยที่แบบเป็นคนที่ผมใช้คำว่าสมส่วน
<laughs> อ่า
ในไทยนะระดับต้นๆเลยว่าเขาเล่นขายังไงตามไปดูกัน ก็เดี๋ยวท่าแรกเขาจะให้เล่น squat ใช่ไหม
ใช่
แต่มันเป็นเครื่องไอเนี้ยผมไม่เคยเล่นเลยบอกจากใจเลย
อ่า
เล่นยังไงมั่งกี่เซตไหนลองบอกคุณผู้ชม
ก็ สี่ห้าเซตเอาแบบก็คือเราหมดแรงอ่ะคือต้อง ลามแต่คือเราไม่รู้คนอื่นเขาตั้งเป้าหมายแต่ละวันยังไง
อืมอืม
ลามคิดเป็นแบบวันต่อวันนะส่วนใหญ่
อ่าอ่าอ่า
ก็คือสมมุติวันนี้ลามรู้ว่าลามเต็มที่ได้เท่าไหนดีอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าเพราะแต่ละวันแรงมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ก็ ใช่บางวันมันไม่เท่ากันแต่คือเราก็ต้องพยายามให้ แบบ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเคยทำไว้อะไรเงี้ย
อืม โอเคกี่เซต4 ถึง 5เซตใช่ไหมอ่ะไปเดี๋ยวรามเล่นก่อนขาแคบขากว้างอะไร
สี่เซตห้าเซต
ไป อึ๊บ ดี7อึ๊บ8 9
เฮ้ย9จริงดิ
ไป10ไป2ไป
ผมนับไปจะ12 13แล้วจริงปะเนี่ย
เออจริง
เนี่ยรามชอบนับมั่วอย่างเงี้ยพี่
จะโกงทำไม วันนี้ไม่ได้เทรนเยอะไอ้สัตว์นับมั่วเนี่ย
ถึงต้องให้พวกมานับให้
โอ้แม่งหนักกว่าธรรมดาเยอะเลย
ฮะ
หนักกว่าธรรมดาเยอะ
เดี๋ยว
แล้วก็เนี่ยเครื่องที่2เนี่ยลามเขาให้มาเล่นตัวนี้ ผมบอกให้นะว่าตัวนี้จริงๆหาเล่นยากมากเพราะว่ามันเป็น leg press ที่แบบว่า มันโคตรโดน hamstring เลย
พรีเซนเตอร์
โดนแบบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Master Fact นะครับ
ใช่เพราะเครื่องนี้มันไม่เหมือน leg press พวกอย่างนี้นะ มันไม่เหมือนพวก leg press พวกอย่างนี้นะ อันนี้มันจะโดนขาทั้งขาเลยแต่อันเนี้ยมันโดนแต่ hamstring โคตรโคตร
มันจะทับไหมเนี่ยตามจริงไอ้ตรงนี้มันเลื่อน save ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่พับหรอก แล้ว save ไม่ได้ด้วยนะเนี่ย
นี่ไอ้ตัวนี้มัน save ได้ไง
ไม่เป็นไรลงแม่งไหม เราลงมาขนาดนี้แล้ว
ขี้แตกเลย เอ้ยจะอ้วก
ไป แม่งลงลึกสัสๆ
ฮ่า ปุ๊บโอเค
โอเค เนี่ยวันเล่นขาท่าเดินจะเป็นไงอย่างเงี้ยจะไม่มีเดิน <laughs> แบบปกติแล้วข้าวของก็จะกระจัดกระจายกันไปหมด อ่ะต่อไปท่าที่3เป็น leg extension นะครับ basic รามจะเล่นเป็นแบบว่าจำนวนหรือว่าน้ำหนักหรือยังไง
เอาจริงๆนะแบบไอ้คำถามนี้มันก็ คำถามแบบ มันก็ถามคนก็ถามกันเยอะเนาะแบบว่าแบบพี่ก็ต้อง พี่ไปสัมภาษณ์คนมาเยอะเนาะแล้ว
อ่ะ
ก็มีตอบแบบไหนมั่งอะ แบบคนอื่นเขาตอบกันว่าไงมั่งเออลำไม่เคยฟัง
เนี่ยอย่างคนถามว่าเล่นจำนวนหรือว่าเล่นน้ำหนักผมก็จะตอบว่า
อ่า
แล้วแต่ feel วันอะ ผมไม่มีแต่ผมอาจจะเล่นจำนวนเป็นหลัก
อ่า
หนักบ้าง
อ่า
เออ เพราะว่าในอย่างขาผมเนี่ย size มันได้ใช่ป่ะแต่ detail มันไม่มี
อ่า
ก็จะเอาแบบเน้น detail ละถ้าเตะเยอะหน่อย
อ๋อ พี่น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
95
โหน้ำหนักเท่ากับลำเลย เดี๋ยวบอกไว้บอกพี่ไข่ไว้เดี๋ยวรอบหน้านะเราจะมาเล่นขากับพี่หัวไข่อีกรอบหนึ่งแต่รอบหน้าพี่หัวไข่จะมาโชว์สควอต100 ครั้งเดี๋ยวให้เวลาไปซุ่มก่อน
สควอต100 ครั้ง ตัวเปล่ายังเหนื่อยเลยเฮีย
<laughs> เดี๋ยวให้เวลาไปซุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกัน
อ่ะ ต่อไปเป็นท่าที่ 4ผมถามหน่อยว่าทำไม รามถึงเลือกตัวนี้ไม่เลือกตัวนี้เล็กเธอ
มันโดนทุกมัด
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้มันจะโดนแค่ตรงด้านในนี่ใช่ไหม
มันโดนไม่ทุกมัดมันจะโดนไม่ทุกมัดมันก็โดนอ่ะมันแบบ แต่วันนี้มันจะทำงานหนักกว่าในทุกๆมัดเฉลี่ยหนักกว่าในทุกมัด
แต่ถามว่าก็ต้องมีเล่นอันนี้บ้าง
คือส่วนใหญ่นะ ถ้าส่วนใหญ่อะรามจะเลือกเป็นแบบ สมมติถ้าแบบเต็มสูบเลยจริงๆรามอ่ะเล่นนั่งด้วย
อ่า
เล่นนั่งเสร็จแล้วไปเล่นยืน
อ่า
อาทิตย์นี้ไม่เล่นนั่งเล่นนอนเล่นยืนแต่จะส่วนใหญ่จะมียืนเป็นหลัก
อ่าสลับบ้าง อ๋อยืนแล้วพับเนี่ยนะ
ใช่มันจะมีตรงนู้นอีก
โอเค
แต่วันนี้ไม่ได้เล่น
วันนี้เล่นอันนี้นะครับ ไปเลย เห็นไหมครับเขาเน้นบีบที่ข้างล่างจะไม่ซอยยิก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 เห็นไหม ลงไปแล้วบีบ ลงบีบ สวย นี่
เออ
จะมาเป็นท่าสุดท้ายนะเป็นท่าที่5ก็คือ hip abduction ก็คือเนี่ยเครื่องนี้ผมพูดหลายคลิปแล้วมันไม่ใช่เครื่องที่เล่นเฉพาะผู้หญิง
อ่า
ผู้ชายก็ต้องเล่น ซึ่งเนี่ยเห็นว่าคนที่เขาเป็นแบบว่าแนวหน้าเขาจะเล่นกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอาร์มเป็นลามเป็นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้จะเล่นอ้าหรือหนีบเข้า
จริงๆคือ จะเล่นทั้งหมดแหละแต่ พี่ไข่ก็ตอนนี้ติดธุระด้วยเออ ตอนจริงก็เล่นถ้าจริงๆก็ต้องเล่นทั้งอ้าทั้งหุบ อ่า
ก็คืออ้ามันได้ก้น
คือ อ่า
หนีบเข้ามันได้ข้างในนี้
ด้านใน abduct ตัวด้านใน
แล้วนี้เราจะให้เล่นในหรือนอก
ก็ คือถ้าเกิดจะเอาความสวยคือถ้าจะเอาความสมบูรณ์แบบจากด้านหน้าต้องเล่นตัวนี้
ด้านในต่อเวลาเบ่งเวลาอย่างนี้
ใช่ คือเพราะว่ามันจะไม่งั้นมันจะไม่มีเส้นแตก
ไอเส้นตรงนี้
ลงไปใช่ และเส้นเนี้ยมันต้องเกิดจากการ คือ
บริหารด้วยน้ำหนัก
มันต้องเกิดจากการที่โฟกัส แล้วทำซ้ำทำซ้ำจนสามารถเฟกขึ้นมาได้โดยที่แบบ แค่เราแบบเหมือนขมิบก้นขาเราก็แตกเลย แบบเก่งปึ๊บเดียวกระดิกกระจูอย่างเงี้ยมันก็แตกปึ๊บมาเลย คือมันต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆเหมือนกระดิกนมเหมือนอะไรเงี้ย
ต้องฝึก
ใช่แล้วถ้าเกิดคนที่คิดว่าแบบ จะเล่นหนักๆแล้วจะคิดว่ามันจะขึ้น มันจะขึ้นแต่มันจะไม่สวย
อ๋อ
มันต้องแบบโฟกัสซ้ำๆจน
แล้วก็วันนี้นะที่ผมมาถ่ายกับรามนะไอสิ่งที่ได้ใหม่ๆนะคือรามเขาบอกว่าพยายาม stretching ให้มันเยอะๆเพราะว่าเวลาคนที่ stretching เยอะๆกล้ามเนื้อมันจะยืดหยุ่นแล้วมันจะเฟกได้ง่ายมันอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่ทำให้มันโตก็คือการยืดสุดแล้วหดสุดถูกป่ะ แบบบางคนแบบดูถ้าเอาง่ายๆเหมือนอาโนเขาสามารถ จับได้กว้างเพราะช่วงแขนเขายาวใช่ไหมบางคนบอกว่าอยากจับกว้างเหมือนอาโนไอสัตว์ที่หายแขนโคตรสั้นเลย จับมันก็ปวดตรงนี้ดิ แต่แขนเขายาวมันก็ทำได้ช่วงเรายืดเยอะอกเขาก็เลยตั้งเท่าไหร่อ่ะ5-7 นิ้วป่ะ
เพราะว่าผมมาเห็นนะไอ้แก๊งที่มัน hamstring สวยๆอ่ะส่วนใหญ่แม่งฉีกขา180ได้หมดเลย
ใช่ใช่
ไอ้พวกที่ hamstring สวยๆนะเดี๋ยวต้องไปทำมั่งละ
ใช่มันต้องฝึก
เดี๋ยวดูนะครับน้ำหนักเขาไม่ได้เล่นเยอะเลยนะ เนี่ยผมไม่สามารถอ้าขนาดนี้ได้แน่นอน เดี๋ยวกลับไปจะไปหัดแล้ว
มันต้องให้มันยืดๆเยอะๆ
ก็คือเล่นจนหมดใช่ไหม4 ชุด
แต่พวกนี้มันจะไม่ค่อยหนัก
แต่หนักมากมันก็ control ไม่ได้ถูกไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าบางทีเราเล่นไปเลย6 เซต อีกสัก2 เซตแถมข้างหลังก็เป็นหนักๆแบบคือบางคนบอก4 เซต4 เซตใครบอกว่าเป็น4 เซต
จะเล่น3 เซตก็ได้6 เซต
บางคนก็เล่น6 ครั้งเป็นโอลิมเปีย บางคนก็เล่น10 ครั้งเป็นโอลิมเปียไปย้อนดูได้เลยไม่เท่ากันสักคน เอาอะไรมายึดติด
เอาที่เราสะดวก
เอาที่เรา
แล้วโดน
จะทำให้เราดีที่สุด กูไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
ก็เดี๋ยวนี้นะครับเนี่ยขอบคุณรามลั่นมากเลย ที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการ huakhai hunk นะครับก็ ในฐานะที่รามเป็นแชมป์โลกเนี่ยแล้วก็แบบว่าจากคนที่เคยแบบอยู่ในวงการแล้วแบบว่าล้มเหลวมาก่อนแล้วพอประสบความสำเร็จเนี่ยอยากให้รามฝากอะไรกับคนที่กำลังตามฝันอยู่ไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่อะไรเงี้ยเราต้องมีความคิดยังไงมีอะไรยังไง ฝากหน่อยมี shortcut ไหมอะไรเงี้ย
ก็ต้องเชื่อในตัวเองก่อนก็แบบที่หัวไข่เขาบอกว่างมงาย มันต้องถึงขั้นนั้นนะ แบบ ถึงขั้นแบบว่า ถ้าพูดเปรียบเทียบเอายังไงดี ถ้าเป็นแบบ จอร์แดน เคยเห็นเขาทำอย่างอื่นนอกจากเล่นบาสนะ
ถ้า ใช่
นั่นแหละขอแค่อย่างเดียวแล้วไปให้สุด
เออ
ขอแค่อย่างเดียวที่ถนัดบางคนชอบเล่น
อ่า
PUBG ก็เล่นแม่งไปเถอะ
อ่า
ทำอะไรแบบให้สุดไปสักอย่างหนึ่ง
เออ
แค่สุดสุดแบบสุดแบบใช้เวลาแบบทุกอย่าง
อืม
หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น
อืม
หาคนที่เก่งกว่าฝึกฝนซ้ำๆ
อืม ครับ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำให้แบบ
อ๋อ
ไม่ต้องทำให้เดือดร้อนแบบทำให้ชีวิตมีความสุข
เดือดร้อนคนอื่น ก็เนี่ยแบบที่รามบอกนะคือผมเรียกว่า คือการทำอะไรซ้ำๆอ่ะมันดีแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความรู้นะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะคุณจะเสียเวลา
ใช่ ใช่ถูก
ฟรีแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจะเสียเงินฟรีคุณจะเจ็บตัวฟรีเพราะฉะนั้นการที่ผมว่ายิ่งถ้าคุณเป็นนักกีฬานะไม่ว่าจะสิ่งไหนก็ตามการที่คุณมีโค้ชอ่ะมันจะช่วยให้เรา
ใช่
shortcut ได้ระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะทำให้เราแบบว่าเห็นตัวเองในมุมกว้างขึ้นว่าเราอยู่จุดไหนเพราะคนเราสมมติว่าเนี่ยผมสนิทกับรามเราก็จะอวยเองยิ่งแม่ตัวใหญ่เว้ย พอไปแข่งเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอโค้ชที่เขาแบบจริงใจเป็นโค้ชจริงๆอ่ะเขาจะบอกเลยเฮ้ยมันจะไม่ค่อยชมเราหรอกมันจะบอกว่าเอ้ยมึงไปนี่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 ยังไม่ดีเอาอีก
แบบรามมีน้องชาย
อืม
ก็แข่งขัน
อืม
ราม ก็คอยบอกมันว่าเออนายดีแล้วแต่นายไม่ดีตรงนี้
อืม
นี่คือรามบอก
ตรงตรง
ทุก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 ๆในแมตช์การแข่งขันรามต้องมีจุดที่ตำหนิมัน
อืม อืม
ต้องมีจุดคือถ้าไม่มีก็ไม่ใช่อ่ะคือถ้าไม่มีแปลว่าคุณต้องเป็น
ใช่ คุณต้องไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
โอลิมเปีย
อืม
ถึงจะแบบเราไม่สามารถตำหนิคุณได้แล้ว
อ่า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 
เข้าใจว่าแบบคุณต้องที่สุดที่สุดที่สุดจริงๆ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่างสิ่งที่รามเขาพูดว่าเรื่องงมงายเนี่ยผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่คุณทำนะคุณจะไม่มีวัน success ได้เลยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณทำก่อนว่ากู
<laughs> อ่าอ่า
จะไปได้ไกลกว่านี้กูจะดีกว่านี้ได้กูจะแบบว่าพัฒนาตัวเองไปให้เก่งกว่าคนที่เราเคยแพ้มันให้ได้นะคุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่จุดสูงสุดอะไรอย่างนี้หรอกแต่คุณแค่ลองตั้งเป้าหมายดูว่าเราจะไปถึงจุดไหนบางทีอ่ะผมว่ารามเคยนะเคยตั้งเป้าหมายแล้วแบบเฮ้ยอยู่ดีมันไปไกลกันกว่านั้นป่ะแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่าเราก็อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายนะครับผมอยากให้รามฝากหน่อยว่า ถ้าเกิดอยากจะ train ส่วนตัวกับรามหรือว่ารามมีธุรกิจอะไรฝากในช่องนี้ได้เลย
อ่า รามก็มี train ออนไลน์
ฮะ
train ส่วนตัวแล้วก็ร้านอาหารคลีนที่รามทานอยู่ประจำก็คือฮักฟู้ดอ่า
ฮักฟูนะเดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างให้
อ่าครับผม
ก็คือเป็น LINE add ใช่ไหม
ใช่
ผมบอกเลยผมเคยทานแล้วอร่อยมากเป็นอาหารคลีนที่แบบว่า ไอ้เหี้ย มันมีรสที่แบบมันอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยกันเองแล้วส่วน train ออนไลน์ train อะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ารามเขาเป็นคน
อ่า
train ออนไลน์ที่เอาใจลูกค้าดูแลอย่างดีมากเพราะว่าผมเห็นนะ
ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
ผมเนี่ยอย่าง train ออนไลน์ผมเนี่ยผมไม่แค่ดูฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่รามไอ้เหี้ยนี่ train อะไรเขียนกระดาน
อ่าอ่าเขียนกระดานด้วย
เขียนกระดาน ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวติดต่อมาเดี๋ยวใส่ไลน์ train ส่วนตัวกับไลน์อาหารไว้ให้นะครับบอกเลยว่าดีจริงๆเพราะว่า หุ่นที่ดีอ่ะส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากในยิมมันมาจากอาหาร
อาหารด้วยฝึกด้วยความรู้ทุกอย่าง
อาหารสำคัญ ก็วันนี้ขอบคุณรามมากนะครับ
ครับ
ที่ มาให้สัมภาษณ์และให้ความรู้กับ เกี่ยวกับฟิตเนสก็สำหรับใครนะครับเหมือนเดิมที่คิดว่ามันดีช่วยกด Subscribe ช่องผมและกดแชร์ให้หน่อย แล้วก็มาติดตามว่าคลิปต่อๆไป EP ต่อไปเนี่ยเราจะชวนใครมา ออก ผมบอกเลยนะว่าช่องผมเนี่ยจะเชิญคนที่ ทัศนคติที่ดี
ดีฮะนี่ถือว่าดีฮะ
มาออกดีเป็นทัศนคติที่ดีแล้วแบบว่าให้ความรู้กับ คนในช่องได้ดีนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยาก
แต่
train ออนไลน์กับผมเหมือนกัน แล้วก็ train ส่วนตัวเป็นยิม private นะครับ ยิมผมอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ตมที่ 60 อยู่ซอยประเสริฐมนูญกิจซอย 9 นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นะครับผม วันนี้ขอบคุณมาก